ขี้เหล็กฤาษีไม่ชื่อเพราะครับขี้เหล็กฤาษีหรือจะเรียกชื่อแบบธรรมดาธรรมดาว่าต้นยมทองนะครับ ในเวลาที่อากาศร้อนเขาจะค่อยๆหลบเข้าไปซุกตามซอกหินนะครับก็ต้องสังเกตเป็นตระกูลหอยทากจิ๋ว ที่เราเรียกว่าม่านเบคอนนะครับเป็นเหมือนเหมือนกับเป็น เอ่อเป็นม่านตามไอ้ในห้องนอน จุดนี้ห้องโถงนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าเป็นห้องโถงที่มีอากาศปิดนะครับไม่ควรอยู่นาน เสร็จแล้วหนึ่งถ้ำครับถ้ำวังไข่มุกเดี๋ยวไปอีกถ้ำนะครับที่ถ้ำประดับเพชรครับชื่อเพราะแบบนี้พลาดไม่ได้ครับ ถ้ำคือบ้านของมนุษย์โบราณครับ หลักฐานสำคัญที่ถ้ำประกายเพชรคือมีหลักฐานเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่อาศัยถ้ำนี้อยู่ในอดีต และการเข้าถ้ำเนี่ยมีข้อควรปฏิบัติมากมายครับจริงจริงๆแล้วสิ่งสำคัญคือว่า ไม่จับไม่เคาะไม่แกะไม่เกาไม่ขีดไม่เขียนไม่เดินออกนอกเส้นทางนะครับ ขยะไม่ทิ้งนะครับและเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เท่านี้ครับถ้ำจะคงอยู่กับเราตลอดไปในวันนี้เรามาพิชิต ถ้ำประดับเพชรกันครับ เพชรถ้ำประกายเพชรถ้ำมรกตโอ้โหต้องระวังครับวันนี้จะมาถ้ำประดับเพชรครับเป็นถ้ำที่มีความระยิบระยับสวยงามของ สิ่งที่เป็นหินงอกหินย้อยไปในถ้ำครับเข้ามาก็ตื่นอลังการแล้วครับกับความที่พิเศษของมันเดี๋ยวบริเวณนี้จะมีเรื่องราวที่ แสดงเห็นเรื่องการถล่มของถ้ำนะครับเห็นว่าที่ถ้ำมรกตจะไม่มีเห็นมีรอยแตกของถ้ำรอยถล่มแสดงว่าถ้ำนี้มีการทรุดตัวของตัวพื้นถ้ำนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถ้ำมีการทรุดตัวมีร่องรอยการถล่มอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ตามครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเกิด คราบหินปูน อยู่หลายจุดครับ ได้ตั้งชื่อเป็นถ้ำโตนรากไทรครับเพราะที่มีรากต้นไทรเข้ามาเยอะเลยครับ มีร่องรอยของรากต้นไม้จาก ป่าหลังคาถ้ำย้อยเข้ามาในบริเวณของตัวโถงถ้ำ
แปลกดีนะคะมันคือหอยอันนี้เหรอ ไม่ใช่อะไรนะคะ
นะครับเป็นลักษณะของการ โยงของรากต้นไม้ที่เข้ามาในถ้ำ
ปากมันแปลก
ถ้ำนี้เป็นโถงถ้ำทะลุนะครับ จากถ้ำประดับเพชรเลาะเลาะไปตามหลืบหินภายในถ้ำจะออกไปทะลุที่ถ้ำ
มรกต
มรกตและที่จะเดินกลับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยที่นี่ไม่ผิดหวังครับ มีร่องหลืบให้มุดให้คลานให้มอดใช้คำว่ามอดนะไม่ใช่ลอดมอดคือต้องมุดไปนะครับ มีความผจญภัยเล็กๆอยู่ภายในถ้ำนี้ครับ รอยแตกของแม่น้ำ ครับมีอีกจุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆของวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองครับคือเรื่องราวของฟอสซิลครับ เจอแล้วครับตามกำแพงหน้าผาของของบริเวณเขาหินปูนชุดนี้จะเจอซากฟอสซิลซึ่งเดี๋ยว พี่คล้ายของเราครับเจ้าหน้าที่นักสืบความหมายของวนอุทยานจะเล่าให้ฟังเรื่องของคุณค่าความสำคัญของฟอสซิลในถ้ำของวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองครับอันนี้มีฟอสซิลเยอะแล้วมันเป็นตัวอะไรบ้างครับ
คือจุดจุดนี้ก็คือคำว่าฟอสซิลก็เป็นได้ทั้งซากพืชและซากสัตว์ซึ่งเกิดจากการทับถมในกระบวนการของธรรมชาติฟอสซิลที่นี่ที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของก้านของพะพึงทะเลหรือว่าไคนอยด์ซึ่งจะกระจายอยู่ทั่วในภูเขาหินปูนนะครับ
คล้าย ในความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรธรณีกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชกับท้องถิ่นครับทำให้ พื้นที่นี้ที่เรียกว่าศูนย์บริการเที่ยวเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนนักเที่ยวนักเรียนนักศึกษาโดยมีเนี่ยวันนี้พี่คล้ายกับท่านอาจารย์จากที่ในพื้นที่เนี่ยจะพูดคุยเรื่องราวต่างครับเชิญพูดคุยในเรื่องราวเกี่ยวกับธรณีวิทยาเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาด้านฟอสซิลที่นี่ให้ฟังหน่อยครับ
ครับสำหรับเอ่อเรื่องในเรื่องของธรณีวิทยาแล้วก็จะศึกษาในเรื่องของฟอสซิลนะครับที่เกิดในถ้ำได้แล้วก็ฟอสซิลที่จะอยู่บริเวณด้านนอกก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเกิดของฟอสซิลเรามาดูตารางจุดนี้ก่อนดีกว่าครับ อันนี้เป็น อายุของในเรื่องของธรณีวิทยานะฮะในการ เอ่อการมีสิ่งสิ่งมีชีวิตคราวนี้เราจะมาตัดเพิ่มตั้งแต่ตอนที่
เปลี่ยน ให้ผมเข้าสู่ต่างเลย
คาร์บอนิคาร์บอนิเฟอรัสแล้วก็มายุคเพอร์เมียนฟอสซิลที่ที่ที่นี่เราพบจะอยู่ในยุคเพอร์เมียน
เปิดแล้ว ตั้งแต่ประเมินปี
ซึ่ง ถ้ายุคเพอร์เมียนก็มีอายุประมาณ สองร้อยแปดสิบหก ล้านปีนะครับ แต่ถ้าเราจะดูของฟอสซิลนะเราก็ดูภาพรวมนะครับภาพรวมต่างๆคราวนี้เรามารู้จักฟอสซิลแต่ละตัวแต่ละชนิดกันนิดนี้ครับผม
ครับ ที่นี่มีหลายตัวเลยนะครับที่เราค้นพบขึ้นมา
ครับผม
เรียกว่าหินทุกก้อนที่นี่มีฟอสซิลนะครับฟอสซิลที่มาจากท้องทะเลนะครับที่คือท้องทะเลในอดีตในสมัยก่อน
อย่างก้อนนี้ฮะตอนนี้ก็เป็นลักษณะของ พลับพลึงทะเลหรือว่าไคนอยด์ที่เราไปถ่ายกันที่ถ้ำนะอันนี้จะกระจายอยู่ทั่วไม่ว่า แทบจะทุกทุกพื้นที่ของวนอุทยานถ้ำเพชรทอง นะครับอันนี้จะก้านของพลับพลึงทะเลหรือว่าไคนอยด์ นะ
อ๋อพลับพลึงทะเลหรือไครนอยด์ที่เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์สมัยหลายร้อยล้านปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็สำคัญนี่เป็นตัว
อันนี้เป็นหอยครับผมอันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าเราเอ่อเรียกกันง่ายๆคือเป็นหอยสองฝา
อ๋อเป็นหอย เออ
ชื่อชื่อของเขาก็คือหอยแบคทีโอพอด นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็
หอย แกสโตรพอด
จริงๆผมคุ้นเคยหอยงวงช้างนะครับแต่นี่อายุเก่ากว่าหอยงวงช้างอีกหอยงวงช้างปัจจุบันยังเป็นฟอสซิลที่มีชีวิตอยู่ใต้ทะเลลึกนะครับเป็นหอยงวงช้างงวงมาแล้วมีหัวรูปช้างลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับนั่นคือเป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตในปัจจุบันซึ่งตัวนี้คือฟอสซิลในอดีตซึ่งได้สูญพันธุ์ไปแล้ว
ที่เอ่อตัวเนี้ยตัวนี้ถ้าถ้าจริงๆก็เป็นหอยหอยฝาเดี่ยวคล้ายๆรูปรูปทรงก็คล้ายๆกับหอยแกสโตรพอดเหมือนกันแต่เขาจะมีลักษณะพิเศษของเขาคือจะมี ท่อลำเลียงอาหารจะมีขีดห้องกั้น นะฮะคือถ้าถ้าเป็นแกสหอยแกสโตรพอดนี่คือ
อืม
เขาจะกวงไปเลย
อืมครับ
ท่อลำเลียงอาหารจะน้อยลง นะครับส่วนที่ที่เห็นตอนนี้ ที่ อะไรนะเขาบอกว่าอยู่ในยุคเพอร์เมียนตัวนี้เป็นตัวดัชนีบ่งชี้ที่ที่ว่าจะอยู่ในยุคเพอร์เมียนเท่านั้นก็คือติฟูลินิตหรือว่าข้าวสารหิน
อืม อืม
ครับผม
อืมอันนี้ก็บางคนสมัยก่อนก็แอบลักลอบออกไปทำเป็นเครื่องรางของขลังแต่ปัจจุบันไม่มีละเพราะเจ้าหน้าที่เราดูแลดีก็ต้องต้องบอกว่าเวลาเข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ยอย่าเผลอหยิบอะไรออกจากธรรมชาติไปมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นอยากรู้ก็มาเรียนรู้นะครับ
ใช่ ครับผม
เก็บเกี่ยวความรู้ไปใช้ในการให้ความรู้กับตัวเองกับเพื่อนฝูงได้นะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับฟอสซิลมีตัวไหนน่าสนใจสักตัวไหมครับ
ก็มี <coughs> ลักษณะของตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจและก็น่าศึกษาอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวก็จะสวยแต่ก้อนนี้จะสวยกว่า
ก็รวมๆแล้วนี่คือความสำคัญที่เป็นแหล่งทรัพยากรใต้ทะเลในสมัย สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบสาม เกือบ สามร้อย ล้านปีที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วปัจจุบันแผ่นดินชุดนี้ก็ยกตัวขึ้นมา
ครับ
และปรากฏให้กลายเป็นร่องรอยของฟอสซิลในปัจจุบัน และขณะเดียวกันพอมีต้นหมากรากไม้ขึ้นตามตามหลังคาถ้ำ มีโพรงถ้ำขึ้นมาก็กลายเป็นถ้ำที่เราเรียนรู้มาเพราะฉะนั้นที่นี่ครบเครื่องทั้งสามแบบคือเรื่องราวของระบบนิเวศเขาหินปูนซึ่งมีพันไม้เฉพาะถิ่นเรื่องราวของถ้ำที่มีถึงเจ็ดสิบถ้ำนะครับมากมายเหลือเกินในพื้นที่เพียงแค่
เจ็ดสิบท่าน
สี่พัน กว่าไร่เท่านั้นเองนะครับ
เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า
และสุดท้ายคือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านธรณีวิทยาซึ่งกรมทรัพยากรธรณีกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชกับโรงเรียนต่างๆกับชุมชนเนี่ยร่วมกันดูแลรักษาไว้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรักษาธรรมชาติแห่งนี้ไว้ครับ นี่มาเบคอนชัดเลยนะเป็นริ้วเบคอนที่เรากินเลย มันเป็นชั้นชั้นก็เพราะมันมีการเกิดเป็นชั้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 นนี้เกิดเป็นแคลไซต์บริสุทธิ์ชั้นนี้มีแร่แร่เหล็กปนขึ้นมาเป็นสีแดง ถ้ามีแร่ copper แร่ทองแดงก็จะกลายเป็นสีสีฟ้าบางท่านจะเป็นริ้ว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 กลายเป็นภาพที่สวยงามมากๆและก็เปราะบางมากๆในการถูกทำอันตราย เสร็จสิ้นสองถ้ำนะครับที่ถ้ำวังไข่มุกกับถ้ำประดับเพชรออกมาถ้ำมรกตกลายเป็นสองถ้ำครึ่งนะครับเข้าทางออกทาง ถ้ำไข่มุกเป็นถ้ำ showcase เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวถ้ำนี้นะครับเป็นถ้ำที่เรียนรู้เกี่ยวกับการ adventure ผสมการท่องเที่ยวด้วย วันนี้ เรียนรู้ได้เต็มอิ่มครับทั้งเรื่องของระบบนิเวศป่าเขาหินปูนเรื่องของถ้ำ และเรื่องของฟอสซิลครับอย่าลืมติดตามรายการ Go with me ไปหินต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามและก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ